โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับใน part นี้นะครับ เราก็จะมาทำตัว speech recognition นะครับ หรือก็คือการแปลงเสียงของเราให้กลับไปเป็นตัวหนังสือนะครับ ซึ่งใน part ที่ผ่านๆมาเนี่ย เราก็ทำการแปลงตัวหนังสือของเราให้กลับไปเป็นเสียงเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว library ที่ต้องใช้นะครับ ก็มี 2 ตัวนะครับ ซึ่งก็คือ speech recognition นะครับ แล้วก็ตัว py audio นะครับ ก็มาติดตั้งกันเลยนะครับสำหรับ library ตัวแรกนะครับ ก็คือ speech recognition นะครับ ก็ทำการติดตั้ง pip install speech recognition นะครับโอเคก็สำหรับ library ตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ซึ่งใครยังไม่ติดตั้งก็มันจะโหลดแป๊บนึงเนาะโอเค แล้วตัวต่อมาคือ py audio นะครับ ซึ่งตัว py audio เนี่ย มันจะเอาไว้สำหรับรับเสียงจากไมโครโฟนเนาะสำหรับเชื่อมต่อไมโครโฟนอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้เนาะแต่ว่า library ตัวเนี้ยมันจะหาติดตั้งยากหน่อย ก็ ถ้าใครก็ไปหาดูแล้วกัน ถึงบางที pip install มันก็ไม่ได้ แต่ว่าผมก็ติดตั้งไว้แล้วเนาะ โอเค เริ่มกันเลย แล้วก็ทำการติดตั้ง พอเราได้ library 2 ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกก็ทำการ import speech recognition นะครับ ไว้ที่ในชื่อว่า sr นะครับ โอเค แล้วก็ทำการ import นะครับ pyaudio โอเคนะครับทำการ import pyaudio เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ สร้างตัวแปร r นะครับ ซึ่งก็คือ speech recognition เป็น recognizer นะครับ recognizer โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการตรวจสอบกันเลย with นะครับ speech recognition dot microphone ให้ speech recognition dot microphone นะครับ อยู่ในชื่อตัวแปรว่า sound แล้วกัน โอเค แล้วก็ให้สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า audio เนาะเท่ากับตัว recognizer นะครับ dot listening นะครับ ให้ฟังเสียงที่ sound นะครับ โอเค พอฟังเสียง sound เสร็จ เรามาทำการ try นะครับ print แล้วก็มาทำการ print ก็มาทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับตัวแปรสร้างชื่อว่า test แล้วกัน test เท่ากับ r dot recognize underscore google นะครับ โอเค ให้เอาเสียงนี้ไปค้นหาใน Google อะไรประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ให้เอาคำไหนไปนะครับ ก็คือคำที่อยู่ในตัวแปร audio นะครับ โอเค ใส่ค่าเป็น none ไว้ ให้เป็นภาษาอะไรนะครับ จะให้ไปหาใน Google เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ออกมาดูหน่อยนะครับ พิมพ์ตัวแปร test นะครับแล้วถ้ามันเกิด error นะครับ แล้วก็ทำการ something ตุ๊ด wrong นะครับ โอเคก็มาทำการ test กันเลยนะครับ สวัสดีโอเค เราไม่รู้ว่าโปรแกรมมันเริ่มงานตอนไหนเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็มาทำการว่ายังไงดี พิมพ์ขึ้นมาหน่อยว่ามันทำงานละ say something โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่มันสักหน่อย you say โอเคนะครับ มา test ทดสอบกันดู Hello มีบางอย่างผิดพลาดนะครับ อ๋อ เป็นตัวใหญ่เหรอ โอเค ทดสอบดู Hello นี่ โอเคนะครับ ก็เป็น you say hello นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ลอง test ดูอีกรอบ I am from Thailand ก็ you said I am from Thailand นะครับ โอเคนะครับ ก็เรามาลองดูว่าเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น th นะครับ แล้วก็ลองพูดอะไรบางอย่าง อันนี้ก็เป็นคุณพูดว่า นี่ก็มีบางอย่างผิดพลาด โอเคนะครับ สำหรับคราวนี้เราจะลอง test ที่ภาษาไทยบ้างนะครับ มาลองดูกัน สวัสดีครับ นะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา สวัสดีครับ ลอง test ดูอีกรอบ คุณรู้จักฉันหรือเปล่า มันก็จะขึ้นมา คุณรู้จักฉันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับ ก็ผ่านมา 8 นาทีแล้วนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ เราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ